เสื้อผ้าเขาเอาไปให้เขาเอาใส่ไปเลยลูก ไป คนเดียว ผมผ้าเขา
วะยสังขาราอุปาทวยธัมมิโน เปตวิญญาโณ นิรัชฌังวัฏวิงภยัง
ต่างคนต่างหยิบลูก
ระวังลื่น
วางในข้างในเหรอ
โยนเข้าไปข้างในเลยครับ
ข้างมันแทนมาลูก เดี๋ยวให้มันจัดการให้หนู โอเค
ดอกไม้จันทร์วางครับ
ไม่เอาไม่ต้องมาไม่เอา
รถเก่งเข้างี้ได้ปะล่ะ เข้าได้ก็หลวงพี่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เม้นถอยหลังมาได้นะ
เออถอยมาเลย พี่อย่างงี้ใช้น้ำมันกี่ลิตรเนี่ยเผาพวกนั้น
วันหนึ่งใช้ประมาณ ยี่สิบ
โอ้นี่
อลูมิเนียมทั้งหมดเลยแล้วก็จะเป็น
อืม
ระบบปลอดสารพิษอะปลอดปลอดควัน
อันนี้เป็นระบบเป็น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 น้ำมันอัตโนมัติ
อ่าแต่เป็นน้ำมัน
เป็นน้ำมัน
ใช่ครับ
อันนี้ก็มีช่องเลยนะช่อง
แล้วก็สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาเปิดดูอีกทีหนึ่ง
นี่นี่ก็มีควันแต่ว่าโครงการที่ว่าให้โยมมาสามารถมาเผาหมาแมวนี่ได้เกิดจากยังไงครับคุณพี่
ก็คือโยมมาถามหลวงพ่อบ่อยว่ามีเตาเผาไหมมี
อืม
ฝังไหมแต่ตอนนี้ ฝังไม่ได้แล้วก็คือต้องเป็นเตาอย่างเดียว
อืม
ครับ
อ๋อคือสมัยก่อนเนี่ยคือโยมจะเข้ามาก็คือจะมาให้ช่วยให้พระช่วยฝัง
ใช่
ตอนนี้ก็เลยริเริ่มโครงการก็คือว่าเราทำเมรุจำลองแบบนี้เลยเผาได้จริง
ใช่ครับ
จะมีมาเยอะไหมพี่หลวงพี่เดือนเดือนหนึ่ง
ก็เดือนหนึ่งถ้าตอนนี้ก็ประมาณสักสิบศพครับ
อ๋อเพราะส่วนมากก็จะเป็นหมาเป็นแมวที่ว่าทางเจ้าภาพอยากให้เผา
ใช่ครับ ครับผม
แล้วหลังจากนี้หลวงพี่กระดุงกระดูก
กระดูกก็คือแล้วแต่เจ้าภาพว่าจะเอาไปลอยอังคารหรือจะให้ทางวัดลอยอังคารให้ก็ได้ครับ
แต่คือมาทางมามาถึงที่วัดนี่ปุ๊บเราก็บังสุกุลปกติ
ใช่ครับ
บังสุกุลแล้วก็มีดอกไม้จันทร์ให้ญาติโยม
อ่าครับผม
หลวงพี่อยากจะฝากประชาสัมพันธ์อะไรไหมเผื่อญาติโยมคนไหนบางทีเขาไม่อยากจะไปทิ้งอ่ะ
อ๋อก็ เชิญญาติโยมเข้ามาเผาที่วัดบางปิ้งได้นะครับผม
อ๋อได้ก็คือก็มาติดต่อที่ที่
ก็ ใช่ครับ
ครับหลวงพี่ เฉพาะหมาแมวหรือว่าสัตว์ทั่วไป
อ่าสัตว์ทั่วไปได้ได้ทุกชนิดเลย
ได้นะที่ว่าเรารัก
ครับผม
เราอะไรเงี้ยเราอยากให้พระท่านบางสกุล
อ่า
จะได้สบายใจนะ
ใช่
ครับหลวงพี่